สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญสัญชาติโปแลนด์เรื่อง Werewolf หนังเมื่อปี สองพันสิบแปด นำแสดงโดยโซเนียมิเทลิตา นิโคลัสซิโกดะ และคามิลโปนิชัก ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับณค่ายกักกันของพวกนาซีขณะพวกมันกำลังไล่ฆ่าชาวยิวในโปแลนด์ที่เหลือเพราะพวกมันพ่ายแพ้สงคราม วาเด็กก็แอบซ่อนตัวอยู่กับเพื่อนๆในห้องและคอยดูการกระทำของพวกมันจนทำให้เขารู้ว่าพวกมันออกคำสั่งหมาให้เชื่อฟังพวกมันได้ยังไง จากนั้นไม่นานนักพวกมันก็บุกเข้ามาเจอพวกเขาเข้าจนได้เขาตกใจมากจึงรีบพูดเป็นภาษาเยอรมันให้ทุกคนลุกและนอนราบกับพื้นแบบที่พวกนาซีชอบทันทีทำให้พวกมันพากันหัวเราะเยาะพวกเขาก็ยกใหญ่ครับ แล้วภาพก็ตัดมาที่กลุ่มทหารรัสเซียพวกนั้นได้เดินทางมาที่ค่ายกักกันแล้วก็พบกับพวกเขาเข้าจึงได้พาพวกเขาออกมา ระหว่างเดินทางพวกทหารรัสเซียก็ได้พาเด็กผู้ชายอีกคนขึ้นมารวมอยู่กับกลุ่มของพวกเขาด้วยโดยดูเหมือนหมอนี่จะเป็นเชลยชาวยิวเหมือนกันแต่เกิดใกล้ชายแดนเยอรมันทุกคนจึงไม่ชอบขี้หน้าและเรียกหมอนี่ว่าไอเยอรมัน ต่อมาเด็กๆถูกปล่อยให้เป็นอิสระและนำมาฝากไว้ที่คฤหาสน์กึ่งร้างหลังหนึ่งซึ่งมีหญิงวัยกลางคนเป็นเจ้าของโดยหล่อนดูจะไม่ค่อยเต็มใจนักที่คฤหาสน์นี่ต้องกลายมาเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าชั่วคราวแล้วหล่อนก็ได้รู้จักฮันกาเด็กสาวที่ทำหน้าที่เหมือนกับแม่ซึ่งคอยดูแลเด็กๆทุกคนอยู่ว่าเธอจะไม่ได้ช่วยอยู่ดูแลเด็กๆต่อเพราะจะกลับบ้านเนื่องจากเธอยังมีบ้านให้กลับส่วนสาเหตุที่เธอต้องมาอยู่ที่ค่ายกักกันนี่ก็เป็นเพราะไปขโมยของมาซึ่งดูเหมือนว่าฮันกาจะเคยพยายามฆ่าตัวตายด้วยแต่ก็รอดมาได้ เมื่อเจ้าของบ้านรู้ก็เลยรู้สึกเวทนาในชะตากรรมของพวกเด็กๆมากด้านวาเด็กเขาแอบชอบฮันกาอยู่ดังนั้นพอได้ยินฮันกาคุยกับเจ้าของบ้านและรู้ว่าฮันกาจะไม่อยู่กับพวกเขาแล้วเขาก็ทั้งเสียใจแล้วก็โกรธมากณโต๊ะอาหารเจ้าของบ้านได้บอกให้ทุกคนรู้ว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้าและน้ำดังนั้นถ้าอยากกินน้ำก็ต้องออกไปตักที่บ่อที่สำคัญก็แทบไม่มีอะไรเหลือให้กินแล้วด้วยดังนั้นหล่อนจึงไปหยิบเอาอาหารหมาออกมาให้ทุกคนแบ่งกันกินเมื่อฮันกาเปิดกระป๋องอาหารจังหวะที่เธอกำลังหันไปหยิบจานเด็กคนหนึ่งก็คว้าไปกินทันทีทำให้ทุกคนกรูกันเข้าไปแย่งเมื่อเจ้าเยอรมันเห็นก็หยิบถังน้ำขึ้นมาสาดใส่ทุกคนขณะที่เจ้าเยอรมันกำลังสำรวจด้านนอกเด็กๆที่ไม่พอใจก็กรูกันเข้าไปจะทำร้ายทว่าก็ถูกเจ้าเยอรมันเล่นงานกลับมาแทนส่วนวาเด็กขณะที่กำลังเล่นตีกอล์ฟเขาก็ไปเจอกับศพของชายคนหนึ่งที่สวมใส่เสื้อลายทางเหมือนกับพวกเขานอนตายอยู่ทำให้เขาตกใจมากแล้วก็เอาแต่ครุ่นคิดถึงมัน ตกดึกเมื่อเห็นว่าทุกคนหลับกันไปหมดแล้วเจ้าเยอรมันก็จะแอบหนีไปแต่พอหันไปเห็นว่าวาเด็กยังไม่หลับเขาก็ขอให้วาเด็กเงียบไว้ซึ่งวาเด็กก็ยอมทำตามเพราะไม่ได้สนอยู่แล้วว่าเจ้าเยอรมันจะอยู่หรือไปเนื่องจากคนที่เขาสนมีอยู่แค่เพียงคนเดียวเท่านั้นก็คือฮันกา ด้านเจ้าเยอรมันหลังจากขโมยของกินออกมาก็มุ่งหน้าหนีเข้าไปในป่าทว่าก็โดนหมาดักเล่นงานจนต้องหนีตายปีนขึ้นไปนอนอยู่บนต้นไม้ดังนั้นพอรุ่งเช้าพอฮันกากับเจ้าของบ้านออกมาตามหาจึงพบว่าเขานอนอยู่บนนั้นและได้รับบาดเจ็บอยู่ครับขณะที่ฮันกากำลังเย็บบาดแผลให้กับเจ้าเยอรมันว่าเด็กก็ดูจะไม่พอใจมากที่ทั้งสองคนใกล้ชิดกันส่วนเด็กคนอื่นๆก็กินมันฝรั่งมื้อสุดท้ายกันอย่างอร็ดอร่อยทำให้ฮันกาต้องหันไปเตือนว่าให้หัดใช้ช้อนกินซะบ้าง ด้านเจ้าของบ้านหล่อนพาเด็กๆออกมาหาเบอร์รี่ป่ากินเพราะไม่มีอะไรจะกินแล้วทำให้วาเด็กได้แอบไปดูศพที่พบครั้งก่อนและจำได้ว่าหมอนี่ก็คือหนึ่งในนาซีที่เคยหัวเราะเยาะพวกเขานั่นเองจังหวะที่เจ้าของบ้านขอตัวไปรอรับอาหารจากพวกทหารรัสเซียหล่อนก็พาเด็กหญิงที่อายุน้อยที่สุดและพูดไม่ได้ไปด้วยโดยทุกคนเรียกเด็กหญิงคนนี้ว่าเจ้าตุ๊กตา ขณะที่วาเด็กเดินมาดูหน้าผาฮันกาก็เข้ามาโอบเขาเขาที่ยังคงโกรธเธออยู่จึงสะบัดเธอออกเมื่อเธอรู้ว่าเขาโกรธเรื่องอะไรเธอก็บอกไปว่ายังไงซะเธอก็ต้องกลับบ้านทำให้เขาเสียใจมากและเดินเข้าใกล้หน้าผาไปอีกทันใดนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงเพื่อนๆที่ยืนดูเชียร์เขาอยู่ว่าให้กระโดดลงไปเลยดังนั้นเขาจึงก้าวขากลับเข้ามาขณะที่ฮันกาพาเด็กๆเดินทางกลับคฤหาสน์เจ้าเยอรมันก็โผล่ออกมาร่วมเดินกลับด้วยเธอจึงแซวออกไปว่ายังไม่ไปอีกเหรอเมื่อเจ้าเยอรมันได้ยินจึงหันไปยิ้มให้พร้อมกับตอบไปว่าถ้าไม่มีอาหารเขาก็ยังไม่ไปไหนทั้งนั้นทว่าพอพูดจบเขาก็ล้มลงไปทันทีทำให้ทุกคนตกใจมาก แล้วพวกเด็กๆก็พบว่าเจ้าเยอรมันเดินสะดุดร่างของเจ้าของบ้านที่กำลังนอนหายใจรวยรินเพราะถูกอะไรบางอย่างเล่นงานเมื่อเห็นว่าช่วยหล่อนไม่ได้แล้วฮันกาก็รีบพาเด็กๆหนีพร้อมกับตามหาเจ้าตุ๊กตาไปด้วยซึ่งสุดท้ายก็พบว่าเจ้าตุ๊กตายังปลอดภัยดีจึงได้รีบกลับไปซ่อนตัวกันที่คฤหาสน์ทันทีครับขณะที่ทุกคนกำลังซ่อนตัวพวกเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเข้ามาใกล้พวกเขาเรื่อยๆทำให้พวกเขากลัวมากแต่สุดท้ายก็พบว่าเป็นพวกทหารรัสเซียที่เอาเสบียงมาให้นั่นเอง ด้านพวกทหารรัสเซียพวกมันเรียกฮันกามาคุยซึ่งพอรู้ว่าเจ้าของบ้านตายและไม่รู้ว่าถูกอะไรฆ่าเจ้าทหารหนุ่มก็บอกให้ทหารแก่ลองออกไปดูเพราะมันจะได้อยู่กับฮันกาตามลำพัง ซึ่งทันทีที่ทหารแก่ออกไปมันก็พยายามจะมีอะไรอะไรกับเธอแต่เธอก็ไม่ยอมและขัดขืนจนทำให้เธอถูกซ้อมซึ่งวาเด็กก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยเพราะแอบดูอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง จังหวะนั้นเองเจ้าทหารรัสเซียก็หันมาเห็นเขาเข้าพอดีเขาจึงยิ้มให้มันและจะปิดประตูให้ทำให้ฮันกาตกใจมากและบอกไม่ให้เขาปิดแต่สุดท้ายเขาก็ปิดประตูลงทันใดนั้นเจ้าเยอรมันก็พุ่งตัวเข้ามาผลักเขาแล้วก็เปิดประตูเข้าไปช่วยฮันกาแต่ก็โดนต่อยจนล้มลงไป ในเวลาเดียวกันนั้นเองทหารแก่ที่ออกไปสูบบุหรี่อยู่ด้านนอกก็เหมือนจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจึงเดินเข้าไปดูทำให้ถูกอะไรบางอย่างเข้ามาเล่นงานเขาจึงยิงปืนออกไปเมื่อเจ้าทหารหนุ่มได้ยินเสียงปืนเข้าจึงรีบวิ่งออกไปดูซึ่งเจ้าเยอรมันก็ได้วิ่งตามมันออกไปด้วยส่วนวาเด็กขณะที่กำลังนั่งมองฮันกาลุกขึ้นมาสวมใส่กางเกงเธอก็หันมาด่าเขาว่าให้ไปตายซะไอ้ชั่วทำให้เขาเสียใจมากส่วนเจ้าเยอรมันเขาตามเจ้าทหารหนุ่มออกไปจนได้เห็นว่ามันไม่เจอเพื่อนของมันแต่เจอฝูงหมาของพวกนาซีเข้ามารุมกัดและทำร้ายแทนทำให้เขาตกใจมากจึงรีบปิดประตูกันพวกหมาทันทีแต่พอได้เห็นหน้าของวาเด็กเขาก็เกิดโมโหขึ้นมาจึงปล่อยให้หมาเข้ามาหนึ่งตัวเพื่อจะให้มาจัดการกับวาเด็กพอพวกเด็กๆเห็นต่างก็ตกใจจึงได้พากันวิ่งหนีไปกันคนละทิศคนละทางครับด้านฮันกาเธอหันไปเห็นว่าหมาวิ่งตามเจ้าตุ๊กตาเข้าไปในห้องและพอเห็นว่าเจ้าตุ๊กตาเข้าไปแอบในช่องส่งของได้แล้วเธอก็รีบปิดประตูขังหมาเอาไว้จากนั้นก็ไปรวมตัวกับทุกคนเพื่อหมุนลอกดึงเจ้าตุ๊กตาออกมาจากช่องส่งของทันทีซึ่งสุดท้ายก็พบว่าเจ้าตุ๊กตายังปลอดภัยดีครับทำให้ในเวลานี้คฤหาสน์จึงถูกฝูงหมาของพวกนาซีล้อมเอาไว้หมดแล้วและไม่มีทางหนีออกไปจากที่นี่ได้ด้วยดังนั้นทุกคนจึงกลับไปนอนพักผ่อนเอาแรงด้านฮันกาขณะที่เธอกำลังนอนหลับจู่ๆก็มีคนย่องเข้ามาเอามีดที่เธอถือไว้ออกเธอจึงสะดุ้งตื่นขึ้นมาคว้ามือนั้นไว้ทำให้เห็นว่าเป็นเจ้าเยอรมันนั่นเองเมื่อเธอเห็นอย่างนั้นก็เลยดึงมือของเขาเข้ามาจูบจากนั้นก็ผล็อยหลับไปครับรุ่งเช้าฮันกาได้ลองเดินออกไปดูว่าฝูงหมาไปหมดหรือยังเพราะเห็นว่าเสียงเห่าเงียบไปแล้วแต่สุดท้ายก็พบว่าพวกมันยังคงไม่ไปไหนแถมยังเฝ้ารอเวลาที่จะเข้ามาทำร้ายพวกเธออีกด้วยด้านวาเด็กเขาหลบซ่อนตัวอยู่ในคฤหาสน์และก็ออกไปไหนไม่ได้เช่นกันเพราะหมาเฝ้าทางเข้าออกเอาไว้ทุกทางขณะที่ทุกคนกำลังนอนหลับวาเด็กก็ลอบเข้ามาหาฮันกาจากนั้นก็มองดูเธออยู่พักใหญ่ก่อนที่จะค่อยๆหยิบมีดออกมาจากมือของเธอแล้วก็ถือเข้าไปหาเจ้าเยอรมันอย่างเคียดแค้นแต่ก็ไม่ได้ลงมืออะไรรุ่งเช้าขณะที่เจ้าเยอรมันกับฮันกากำลังหาน้ำดื่มเจ้าหมาตัวหนึ่งก็มุดหน้าต่างเข้ามาในห้องน้ำจากนั้นก็มาดื่มน้ำและพยายามจะพังประตูออกไปทำให้ทั้งสองคนตกใจมากแล้วก็ค่อยๆเดินหลบหนีกันออกมาต่อมาไม่นานนักพวกเด็กๆต่างก็หิวโหยมากจึงได้คุ้ยเขี่ยเศษเปลือกมันฝรั่งจากในถังขยะขึ้นมากินแถมยังแย่งกันอีกด้วยส่วนฮันกาเธอยังคงพยายามหาน้ำดื่มจนในที่สุดก็พบน้ำที่คากระมังอยู่เธอจึงนำผ้ามากรองจากนั้นก็เอาไปต้มและมาแบ่งให้กับทุกๆคนได้ดื่มกันขณะที่นั่งปรึกษากันว่าจะทำยังไงต่อไปดีเพราะไม่มีอะไรจะกินเจ้าตุ๊กตาก็หยิบมันฝรั่งที่แอบเก็บเอาไว้ออกมาทำให้เด็กชายอีกคนหยิบเปลือกมันฝรั่งออกมาบ้างเมื่อฮันกาเห็นอย่างนั้นจึงเตือนไปว่าจะทำให้ป่วยได้สุดท้ายเมื่อเจ้าเยอรมันทนสงสารไม่ไหวจึงหยิบกระดาษห่อหนึ่งออกมาซึ่งพอฮันกาเปิดออกดูก็พบว่าเป็นขนมปังจึงได้นำมาแบ่งให้ทุกๆคนกิน ด้านเจ้าเยอรมันเขาพยายามหาทางคุยกับหมาให้รู้เรื่องเพื่อควบคุมมันแต่หมาก็ไม่ยอมฟังจังหวะนั้นเองวาเด็กก็แอบมาเห็นเข้าพอดีจึงทำให้คิดอะไรได้บางอย่าง คืนนั้นเองวาเด็กได้ลองเข้าไปคุยกับหมาแบบเจ้าเยอรมันทว่าก็ไม่ได้พูดเป็นภาษาของตัวเองแต่พูดแบบพวกนาซีในตอนแรกก็เหมือนจะไม่ได้ผลแต่พอเขาลองถอดเสื้อลายทางออกเพราะจำได้ว่าหมาถูกสั่งให้ฆ่าคนที่สวมใส่ชุดลายทางแบบเขาสักพักก็พบว่ามันฟังคำสั่งของเขาแล้วทำให้เขาดีใจมากจึงได้ลองเปิดประตูเดินออกไปหามันซึ่งมันก็ไม่ได้ทำอันตรายอะไรเขาเลยแถมยังกระดิกหางให้อีกด้วย หลังจากออกมาวาเด็กก็เดินเข้าป่าไปหาน้ำดื่มทำให้ได้พบกับเศษอาหารในกระป๋องที่เหลือๆอยู่เขาจึงเลียกินมันทันทีจากนั้นก็เดินตรงเข้าไปดูยังหลุมหลบภัยทำให้พบกับกระป๋องมากมายอยู่ในนั้นจึงได้แอบหยิบติดมือมาหนึ่งกระป๋องแล้วก็ค่อยๆย่องออกมาเพราะคิดว่าน่าจะมีคนอยู่โดยไม่ทันได้สังเกตเลยว่ามีเจ้านาซีอีกคนที่เคยหัวเราะเยาะเขาหลบซ่อนตัวอยู่ในนี้ด้วยด้านเจ้าเยอรมันเขานัดแนะกับฮันกาว่าเขาจะล่อพวกหมาให้ตามเขาไปแล้วก็ให้เธอวิ่งไปขับรถมารับทุกคนเมื่อเธอได้ยินก็ไม่เห็นด้วยเพราะหมามันดุมากอีกอย่างที่รถจะมีกุญแจอยู่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ดังนั้นควรจะรอทหารรัสเซียมากกว่าเพราะวันก่อนเจ้าทหารรัสเซียนั่นน่าจะหนีไปได้ซึ่งทันทีที่พูดจบทุกคนก็เดินมาถึงโต๊ะอาหารทำให้ได้พบกับวาเด็กที่นั่งรอทุกคนอยู่พร้อมกับอาหารหนึ่งกระป๋อง ด้านฮันกาเธอยังคงโกรธวาเด็กอยู่แต่พอเห็นว่าเขาเอาอาหารมาให้ทุกคนเธอเลยไม่ถือสาเขาอีกแล้วก็ถามกับเขาว่าไปเอามาจากไหนเขาจึงตอบกลับไปว่าคนเจอมาจากแถวๆนี้ต่อมาวาเด็กก็ดีใจมากที่ฮันกายอมพูดคุยกับเขาแล้วและตอนนี้เขาก็สู้หน้าทุกคนได้สักทีแต่พอฮันกาเปิดกระป๋องออกมาเจ้าเยอรมันก็พบว่ามันไม่ใช่อาหารแต่เป็นน้ำมันรถทำให้วาเด็กโกรธมากและพยายามจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่ามันกินได้จึงได้กินมันเข้าไปต่อหน้าทุกคนแล้วก็เดินจากไป เจ้าเด็กคนหนึ่งจึงลองหยิบขึ้นมาชิมดูบ้างแต่ก็ต้องรีบถุยทิ้งเพราะมันก็ยังคงเป็นน้ำมันและกินไม่ได้ครับด้านเจ้าเยอรมันเมื่อได้ยินฮันกาสั่งให้ทุกคนอยู่เฉยๆเพื่อไม่ให้สูญเสียพลังงานและรอจนกว่าพวกทหารรัสเซียจะมาเขาก็ไม่พอใจเพราะคิดว่าควรจะหาทางออกไปจากที่นี่จะดีกว่าทำให้ทั้งสองคนทะเลาะกันจนเธอเผลอตบหน้าเขาเนื่องจากเขาดันรำเลิกบุญคุณเรื่องที่ช่วยเธอให้รอดจากการถูกข่มขืนมาได้ ขณะที่เด็กๆเดินมาหาน้ำกินเด็กคนหนึ่งก็เกือบจะไปเปิดประตูห้องน้ำที่มีหมาอยู่เข้าแต่เจ้าเยอรมันก็ได้ไปรั้งเขาเอาไว้ได้ทันจากนั้นก็บอกให้ทุกคนรู้ว่าห้องนั้นมีหมาอยู่ทำให้ทุกคนต้องไปเลียกินน้ำจากข้างกำแพงที่มีน้ำซึมผ่านออกมาแทน ด้านฮันกาเธอเจอกระเป๋าใบหนึ่งที่มีเสื้อผ้าสวยๆอยู่เธอจึงเอามาสวมใส่จากนั้นก็เผลอหลับไป เมื่อวาเด็กเดินผ่านมาเห็นเข้าก็เลยไปดูและจะจูบเธอทว่าเธอก็ตื่นขึ้นมาพอดีจึงได้ตบตีเขาเป็นการยกใหญ่ครับส่วนเจ้าเยอรมันเขายังคงพยายามคุยกับหมาเพื่อจะควบคุมมันจังหวะนั้นเองวาเด็กก็เดินผ่านมาเห็นเข้าพอดีจึงกะว่าจะผลักเขาให้ตกลงไปแต่เขาก็หันกลับมาเห็นวาเด็กเข้าเสียก่อนวาเด็กจึงเปลี่ยนท่าทีจากนั้นก็ทำทีไปเสนอให้เขาลองพูดเป็นภาษาเยอรมันดูแต่พอเขาลองทำตามแล้วก็ยังคงไม่ได้ผลเหมือนเดิมนั่นก็ทำให้เขาเซ็งมากส่วนวาเด็กเองก็รู้สึกสะใจอยู่ลึกๆตกดึกวาเด็กได้เดินออกไปจากคฤหาสน์ทำให้ได้พบกับหมาตัวหนึ่งที่พุ่งเข้ามาจะจู่โจมเขาเขาตกใจมากและพยายามออกคำสั่งมันจนเกือบจะไม่ทันเวลาแต่สุดท้ายมันก็ยอมฟังและเขาก็รอดมาได้ ต่อมาพวกเด็กๆก็หิวมากจึงได้ส่งเจ้าเยอรมันขึ้นไปตามช่องส่งของเพื่อฆ่าหมาที่ถูกขังเอาไว้มากินแต่เจ้าหมาก็ยังคงมีแรงและจะกัดเขาเขาจึงต้องรีบหนีกลับมาทำให้ทุกคนเซ็งมากที่ไม่ได้หมามาและหาเรื่องเขาแต่ก็ถูกเขาเล่นงานกลับไปสักพักพวกเขาก็เจอน้ำเข้าหนึ่งขวดเจ้าเยอรมันจึงรับหน้าที่แทนฮันกาแบ่งน้ำให้กับทุกคนได้ดื่มอย่างเท่าเทียมแล้วพวกเด็กๆก็เที่ยวเอาจานชามและสิ่งของมาปาเล่นกันอย่างสนุกสนานอีกทั้งวาเด็กก็ได้นำทุกคนร่วมกันมาทำท่าลุกและนอนแบบที่ทำกันเป็นประจำตอนที่อยู่ค่ายกักกันอีกด้วยทำให้เจ้าเยอรมันรู้สึกแย่มากเพราะกลับไปนึกถึงตอนที่ถูกทรมานอยู่ที่ค่ายอีกแล้ว รุ่งเช้าพอเจ้าเยอรมันจำได้ว่าเจ้าทหารรัสเซียถูกหมากัดเขาก็เรียกให้ฮันกาไปคอยจับประตูเอาไว้ส่วนเขาก็ออกไปเปิดตู้ที่อยู่ด้านนอกดูจนทำให้พบกับศพของเจ้าทหารรัสเซียเข้าจนได้จากนั้นก็รีบวิ่งกลับเข้ามาและบอกให้เธอรู้ว่าจะไม่มีใครมาช่วยพวกเราเพราะเจ้าทหารเป็นศพอยู่ที่นี่ดังนั้นเราจะต้องช่วยตัวเองทำให้สุดท้ายฮันกาจึงตกลงที่จะทำตามแผนของเจ้าเยอรมันครับ เมื่อแผนการเริ่มขึ้นเจ้าเยอรมันก็รีบวิ่งหลอกล่อหมาให้ตามเข้าไปส่วนฮันกาเองก็รีบวิ่งออกไปขึ้นรถเพื่อนำรถมารับทุกๆคนทว่าบนรถก็ไม่มีกุญแจเสียบอยู่ ส่วนเจ้าเยอรมันเขาพยายามวิ่งไปยังห้องถ่านหินที่มีวาเด็กเปิดรอรับเขาอยู่แต่พอใกล้จะถึงวาเด็กกลับปิดประตูกันไม่ให้เขาเข้าทำให้เขาตกใจมากส่วนวาเด็กก็ยิ้มเยาะอย่างสะใจที่ในเวลานี้สามารถกำจัดเจ้าเยอรมันลงได้สักทีจากนั้นก็ค่อยๆเดินกลับไปหาทุกคนแต่ทันทีที่ไปถึงวาเด็กกลับพบว่าทุกคนเปิดหน้าต่างรับเจ้าเยอรมันเข้ามาแล้วพร้อมกับหันกลับมามองที่เขายิ่งโกรธแค้นอีกด้วยทำให้เขาตกใจมากจึงรีบถอดเสื้อลายทางออกแล้วก็วิ่งหนีไป เมื่อทุกคนเห็นอย่างนั้นก็ตกใจเพราะกลัวว่าเขาจะถูกหมาเล่นงานแต่กลับพบว่าหมาไม่ได้ทำอันตรายอะไรเขาเลยนั่นจึงสร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมากด้านฮันกาเธอตะโกนบอกเจ้าเยอรมันว่าในรถไม่มีกุญแจ ส่วนปืนเธอก็ทำตกไว้นอกรถจังหวะนั้นเองฝนก็ตกลงมาพอดีเขาจึงรีบกลับไปบอกให้ทุกคนรองน้ำไว้แล้วทุกคนก็ออกมาดื่มน้ำฝนก็อย่างหิวโหยซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับฮันกาที่เธอเองก็รีบชะโงกหน้าออกมาดื่มน้ำฝนเช่นกันด้านวาเด็กเขาเสียใจมากจึงร้องห่มร้องไห้ยกใหญ่แล้วก็เดินตรงไปยังที่หลบภัยทำให้ได้พบกับเจ้านาซีแต่หมอนั่นก็จำไม่ได้ว่าเขาเคยอยู่ที่ค่ายและคิดว่าเขาเป็นคนแถวนี้จึงได้มอบของกินให้เขาและทำทีเป็นว่ามันก็เป็นพวกชาวบ้านเหมือนกันแต่พอมันรู้ว่าเขาเป็นใครมันก็จะกำจัดเขาทิ้งแต่เขาก็ใช้ขวดตีหัวของมันและหนีออกมาได้ ด้านฮันกาเธอพยายามร้องเรียกให้เจ้าเยอรมันมาช่วยแต่เขากับพวกเด็กๆก็กำลังง่วนกับการจะฆ่าหมามาเป็นอาหารเนื่องจากหมาไม่ได้ดื่มน้ำจึงเริ่มหมดแรงแล้วทว่าเจ้าตุ๊กตาก็ดันสงสารและนำน้ำมาให้มันดื่ม จังหวะนั้นเองเจ้าเยอรมันที่นั่งดูอยู่ก็คิดจนออกว่าว่าเด็กรอดจากพวกหมาไปได้ยังไงเขาจึงลองถอดเสื้อลายทางออกทันทีแล้วภาพก็ตัดมาที่เด็กๆทุกคนถอดเสื้อลายทางออกแล้วก็เดินไปส่งเจ้าเยอรมันออกไปจากประตูพร้อมๆกับเจ้าหมาซึ่งฝูงหมาของพวกนาซีที่รออยู่ด้านนอกก็กูกันเข้าไปรุมเห่าเขาแต่เขาก็ออกคำสั่งกับพวกมันจนในที่สุดมันก็หยุดเห่าและฮันกาก็ค่อยๆลงมาจากรถครับ ด้านวาเด็กเขากลับมาที่คฤหาสน์อีกครั้งแล้วก็พบว่าทุกคนจากกันไปหมดแล้วทำให้เขาเสียใจมากแล้วก็ไปนอนร้องไห้อยู่ที่เตียงของฮันกาจังหวะนั้นเองเจ้านาซีก็ตามมาที่คฤหาสน์เขาจึงพยายามซ่อนตัวจากมันแต่มันก็ตามหาเขาจนพบด้านเด็กๆทุกคนกำลังตะโกนหาว่าเด็กอยู่ในป่าเมื่อเจ้าเยอรมันที่กำลังออกเดินทางไปคนเดียวได้ยินเข้าก็เลยทำให้เขารู้สึกเซ็งมากเพราะใจหนึ่งเขาก็ไม่อยากจะช่วยวาเด็กเท่าไหร่นะครับ จังหวะที่วาเด็กใกล้จะหมดลมเพราะถูกบีบคอเขาก็พบว่าเจ้าเยอรมันกลับมาช่วยเขาแล้วก็พากันวิ่งหนีออกไป ทว่าเจ้านาซีเองก็วิ่งตามไล่ล่าพวกเขามาไม่เลิกโดยทันทีที่เจ้านาซีเห็นว่าทั้งสองคนได้วิ่งเข้าไปร่วมกลุ่มกับเด็กคนอื่นๆมันก็ถูกฝูงหมากรูเข้ามาเล่นงานทำให้มันร้องออกมาอย่างเจ็บปวดทันทีซึ่งสุดท้ายฮันกาก็ได้สั่งให้พวกหมาหยุดแล้วก็พากันเดินจากมาครับในเวลานี้เจ้าเยอรมันไม่ได้คิดที่จะเดินทางไปคนเดียวอีกแล้วเขาจึงได้เดินอยู่เคียงข้างกับฮันกาและพวกเด็กๆก็กำลังเดินตามหลังพวกเขาซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีวาเด็กที่จ้องมองดูเขาอยู่ด้วยดังนั้นทั้งสองคนจึงได้แต่หันไปสบตากันครับ สรุปนะครับหลังจากที่กองทัพนาซีพ่ายแพ้จึงได้ฆ่าคนในค่ายทิ้งแต่พวกเด็กๆก็รอดชีวิตมาได้เพราะพวกทหารรัสเซียช่วยเอาไว้จากนั้นก็นำพวกเด็กๆมาปล่อยทิ้งไว้ที่คฤหาสน์ทว่าก็มีฝูงหมาของพวกนาซีมาล้อมเอาไว้อีกพวกเด็กๆจึงต้องพยายามเอาตัวรอดทั้งจากหมาแล้วก็การอิจฉาริษยากันเองก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Werewolf ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี หกจุดศูนย์ คะแนนได้ Metascore ห้าสิบสอง คะแนนและได้ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ